ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกปีที่สื่อมวลชนไทยเผชิญกับความท้าทายจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค้นพบโอกาสใหม่ในการทำหน้าที่สื่อมวลชนยุค New Normal เช่นเดียวกับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ปรับกิจกรรมและการทำงานด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้ระบบออนไลน์ สอดแทรกใช้ในกิจกรรมต่างๆของสมาคมตลอดปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนายุทธศาสตร์เพื่ออนาคต วารสารศาสตร์ หัวข้อสื่อไทยในวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้าใจ เรียนรู้ ปรับตัว จัดโครงการอบรมนักข่าวพิราบน้อยที่ใช้รูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดประกวดภาพถ่ายเนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดกว้างให้กับสื่อออนไลน์ มีการปรับเปลี่ยนกติกา รูปแบบ การประกวดข่าวและภาพข่าวมูลนิธิอิสราอมันตกุล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพิ่มรางวัลให้กับประเภทสื่อออนไลน์เป็นครั้งแรก การจัดเสวนาแสดงความคิดเห็นถึงร่างพรบส่งเสริมจริยธรรม และมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน และเสวนาออนไลน์ เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการจำกัดเสรีภาพประชาชนและสื่อมวลชน ตามพรกฉุกเฉิน ขณะเดียวกันงานด้านต่างประเทศ มีการประชุมพบปะหารือกับองค์กรสื่อมวลชนในภูมิภาคอาเซียน เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ และความร่วมมือไม่ให้สะดุด รวมถึงใช้โอกาสนี้ปรับรูปแบบการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กร นำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์เพจจุลสารราชดำเนิน รายการวิทยุช่วยกันคิดทิศทางข่าวในรูปแบบใหม่เพื่อความทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆแบบออนไซต์ ท่ามกลางมาตรการที่เข้มงวด การอบรมสื่อมวลชน การรายงานข่าวด้านหลักนิติธรรม และสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรม ในประเด็น การรายงานข่าวเพื่อช่วยลดการกระทำความผิดซ้ำ อบรมเสริมทักษะออนไลน์ในหัวข้อ ขายให้ปังด้วยพลังคอนเทนต์ การอบรมสื่อมวลชนหลักสูตรอเมริกายุคไบเดน สิ่งที่สื่อไทยควรรู้รุ่นที่หนึ่ง ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ในการรับความช่วยเหลือด้านการดำเนินคดี และการส่งเสริมทางวิชาการ ร่วมมือกับ โคแฟก ไทยแลนด์ ในการตั้งกองบรรณาธิการเฉพาะกิจในการตรวจสอบ เฟกนิวส์ กิจกรรมเพื่อสังคม ร่วมกับกลุ่มทรู จัดกิจกรรมครัวปันอิ่ม ส่งมอบอาหารให้คนในชุมชนต่างๆในกทม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน มีการดูแลสวัสดิการต่างๆกับสมาชิกสมาคมในทุกมิติ มอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดา ดูแลสวัสดิการการรักษาพยาบาล มอบเงินช่วยเหลือผ่านกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน กองทุนเหยี่ยวปีกหัก และไม่ลืมที่จะร่วมกับสมาชิกในการตอบแทนสังคมผ่านการบริจาคโลหิตทุกสามเดือน สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก้าวสู่ปีที่ หกสิบเจ็ด ขอเป็นกำลังใจเคียงข้างสื่อมวลชนในวิกฤตโรคระบาด และจะยังคงยืนหยัดทำหน้าที่องค์กรวิชาชีพ ปกป้องเสรีภาพสื่อมวลชนและประชาชนไม่เปลี่ยนแปลง